Map เออ
Map เออ map ปลูกสวนอะแต่จำชื่อไม่ได้
อร่อยเยอะ
แต่ตอนนี้ทุกคนตอนนี้ฉันจะเลื่อนไม่ได้อะทำไมมันเลื่อนไม่ได้
ไม่ใช่ มันแหลกหน่อย นี่แล้วก็นี่ Moon Blossom
นี่มีคนให้
เอาไปอีกดิเดี๋ยวไม่ให้แล้ว
อันนี้เพื่อนเรา ฉันกิบโอ้ย
นะแล้วก็นี่ บอกว่าอยากได้ไม่ใช่เหรอ ก็เอาไปเยอะๆเลยดิ
เฮ้ย
เนี่ยอ่ะ อ่ะ
มันมีหลายผลจัง
อ่ะ เอาไปอีก เอาไปอีก อ่ะ เอาไปอีก เอาไปอีก
จะหมดยังอ่ะ
ยัง
เหลือกี่อัน
ยัง อ่ะ หมดแล้ว ไปเลยแล้วก็
ฉันเอาไป sell ก่อนนะ อุ๊ย อันนี้ของใครอ่ะ
เรามาเล่น map ปลูกสวนคิ
อันนี้ของใครอ่ะ
มเอา mango มาไหนอะ
นี่ของใครไม่รู้ อุ๊ย
คิมเอา mango ไหม
อันนี้ส่วนของใครไม่รู้
คิม พี่เอาให้พี่ให้ไข่คิมเอาไปฟัก นี่คิม พี่ให้ไข่คิมเอาไปฟัก
กับพี่บุ๊กนะ
ไม่ใช่เอ้ยเอามา
บอกเขาให้ส่ง ตอนที่ไปเจอ
คิมกดตรงนี้ดิมันจะไปหาตัวเองหาบ้าน
รอ
เอาไข่ไปฟักดิ นี่คิมกดตรงนี้ แล้วคิมเอาไข่
อุ้ย
วันนี้เราให้
ฟัก
ไหนไข่แป๊บนึงนะ
วันนี้จะให้ลูกค้าให้เขารับพรุ่งนี้ เดี๋ยวก่อนนะ
คิม
นี่ไง ไข่ฟักอุ้ยฟักตรงไหนดีอะ ตรงนี้
คิมไม่รู้เรื่อง อยากเล่นอันนั้นมันไม่ใช่ไข่อันนั้นมันคือผลไม้ที่เป็นอีเวนท์ที่พี่ปลูกเอาไว้
อันนี้
sell ฉันไป sell ก่อน
ค้า
ติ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 นี่พี่เอาดึงถั่วเขียวจากเถาวัลย์ก่อน
พรุ่งนี้ทำอะไร
ต้นถั่วเขียว เพิ่งได้มาจากอีเวนต์
คุยได้1.5 ล้าน ไหนล่ะส่วนเธออะ
ก็เนี่ยอยู่ด้านหน้าเนี่ย ตรงเนี้ย ดูหน่อยของพี่มี Moon Blossom ของคนอื่นไม่มีเลย
ได้ เดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้ให้อูส่งให้เลยใช่ไหม
อุ๊ยทำไมเธอมีตัวนี้เยอะจัง
มีอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวหลังจากอูส่งทรายนี้เสร็จนะ
ไม่เยอะนะมีแค่สามเอง
เดี๋ยวอูจะเอาของไปส่ง
มีแค่สามตัวเอง
ให้ลูกค้า
ฉันอยากได้ไข่อ่ะ
เอา อันนี้ไม่ใช่ไข่
แล้วก็รับของกลับมาแล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปรษณีย์จะมีตัวนี้ที่จะต้องส่ง
หมายถึงอุ๊ย แป๊บนึงนะ
กระเป๋าของทาง
วิมูลบัสซัมออกเต็มเลยดูดิ
พร้อมกับ
ไหนมูลน่ะ
อะไรนะ
เนี่ยน่ะดูดิ
ยังไม่ได้ส่งก็บอกเขาตอนนั้นบอก
ออกเต็มเลย นู่นน่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่ เพราะแล้วก็ของพี่อ้อยเนี่ยมีส่งอะไรที่
วิอันนี้คือต้นอะไรมะม่วงอะไรกับมะม่วงเต็มเลย
มี จ่ายตัว
ก็ต้น mango ก็มันโตไงเอ้ยเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่ามันว่าร้านค้าสีฟ้าอะไรขายบ้าง
กระเป๋าเขียวกับกระเป๋าขาว
อุ้ย ต้นนี้ขายคิมมาซื้อดิ
โคโคนัทเหรอ
แล้วรับกับลูกค้าม
ไม่ใช่ต้น
ี ต้องทำใบรับอะไรไหม
ต้นมะพร้าว
ไม่มีนะ
เอ่ย
กว่าจะพูดได้ เนี่ยซื้อดิ
ปลูก
คิมยังไม่มีเลย
โอ้โหต้นมะพร้าวซื้อไปทำเพื่อ
ขายดีจะตาย
ขายไม่ดีเลย
ก็เดี๋ยว
ส่วน
ต้องหาต้นแพงๆ
ไอ้ตัวกระเป๋าที่อยู่ด้านในอ่ะ
พี่ว่าส่วนตัวคิมน่ะ
โอ้โห
น่าจะขายดีแต่ส่วนตัวพี่น่าจะขายไม่ดี รู้ไหมว่าต้นเถาวัลย์ที่พี่มีอ่ะ ต้นถั่วเขียวรู้ไหมว่าเป็นต้นสุดท้ายของร้านเลยนะ
ไหน
เนี่ย ก็ต้นสุดท้าย
ต้นเขียวคือต้นไหนอะฉันอยาก
ก็ต้นเนี้ยสุดท้ายของร้านเลยเนี่ยเห็นไหม
แล้วมันกี่บาท
ประมาณหนึ่ง หนึ่งมือเอ้ย10 ล้าน 10 ล้านบาท ประมาณ10 ล้านบาทอะซื้อมาได้ เห็นมันขายปลดต้น เอาต้น mango ก่อน เออ ดึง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 
โทษทำไมของฉันมันไม่มีบัวรดน้ำเลยอะ
คิมต้องไปซื้อนะดิพี่ ซื้อร้านสีเขียวที่ข้างๆร้านไข่อะ
นี่ฉันอยู่ใกล้ๆเลย กี่บาทอะ
50,000
ไม่ใช่หลบไปซิฉันจะซื้อโอ๊ยมันซื้อไม่ได้เลยนี่ซื้อทางนี้
50,000 บาทอะ ตาลาเล่เดี๋ยวตามมารี่มา คิม
อุ้ยซื้อได้
อะไร
มี1 ล้านซื้อ50,000นี่
ผลขายแล้วตอนนี้
ใช้ได้กี่ครั้งอ่ะ
10 ครั้งส่วนพี่ใช้ได้389 ครั้งเพราะว่าพี่ซื้อรัวๆไง
ซื้อ อันไหนอะคือโคโค่นัทฉันปลูกไว้ตรงไหนวะ
ต้น โคโค่นัทเหรอ
โคนัทฉันปลูกไว้ตรงไหนอะ
ที่บ้านผมก็มีแต่ข้างล่างก็มีห้องน้ำไม่มีพัดลม
ก็มะพร้าวนั่นแหละคิมไม่ได้ซื้อมา
นี่
ขอบคุณมากนะ
รดน้ำไป
ครับ
ทำไมมันรดไม่ได้อะ
โอเค ต้องกด เดี๋ยวพี่ไปลดให้คิมก็ได้ไหม
ได้ครับ
มา
ไอ้
แปน
ถุงอันเนี้ยมีเปลี่ยนใหม่
เฮ้ยทำไมต้นแก้วมังกรคิมเล็กจังอะ
<laughs> ไม่รู้
สองสามอันบางทีหยิบออกมาแล้ว
ทำไปรถให้หน่อย
ไหนอะมาเดี๋ยวดูคิมดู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 
อุ้ย
ดู
อุ้ย
อะไร
แอปเปิ้ลได้ใหญ่
ไอตัวของลูกค้า
นี่พี่ลดให้เต็มเลยนะครับ
แล้วไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลยเอาแอปเปิ้ลไหมฉันให้กิฟ
เนี่ย อุ้ย
ฉันให้แอปเปิ้ล
ไม่เอามีขายกากจะตายแอปเปิลอะ
แอปเปิ้ลลูกใหญ่ฉันให้
ไม่เอาเอาไปเลย พี่ไม่เอาอ่ะ พี่มีต้นดีๆ
coconut ทำไม coconut มันต้นเล็กจังวะ
เนี่ย
ดูดิ
ไม่ใช่อันนั้นมันเป็นต้นมะพร้าวเดี๋ยวมันจะเริ่มโต โคโค่นัทโตนานมากเลยนะ ประมาณผ่านไป1 วันอะกว่าจะโตอะ
วิเธอแก้วมังกร
อุ้ยเดี๋ยวสายล่อฟ้าขาย
ไหน
ก็เนี่ย
วิแล้วมันมีไอ้ที่มันเป็นเขาเรียกว่า ล็อกไม่ให้มีคนมาขโมยด้วยนะ
อันนี้รู้แล้วไปถาม
เอามาใส่ของไม่หล่นก็พอแล้ว
วิมันมาแล้วตัวแล้วตัวแล้วโคโคนัทเนี่ย
โคโคนัทปาตีโตตีโตตีโต
ชึบ
โคโคนัท รู้ไหมว่าไอ้สวนพออ่ะมันยาวมากเลยนะ สวนพอ
เนี่ย ลดไปอีกหนึ่ง แค่นี้ก่อนเหลือ7 ครั้งแล้วอุ้ยมันตัวแล้ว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 
ทุกคนรู้ไหมว่าที่เราไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าคิมไม่สบายนะ
เป็นโควิด
ใช่คิมเป็นโควิดช่วงนี้โควิดมาแรงโควิดเพิ่งมา คิมก็ได้เป็นโควิด
กับพี่
เฮ้ย ไม่ต้องโตมาแค่เนี้ยเดี๋ยว
ไม่รู้
ลดให้ต่อเดี๋ยวลดน้ำให้ต่ออุ้ยเนี่ยโตขึ้นแล้ว
แค่นี้เองมันแค่นี้
ยังไม่ นี่ลดน้ำเยอะๆไปเลย ให้ชุ่มฉ่ำไปในรากเลย
เลี้ยงโตไหม
เร่งเหรอ
400
แต่ว่าคิมต้องใช้เงินบัญชีเองนะ
จำ
นึกว่าบอกเมื่อวานเตรียมไปเจอลูกหนี้น่าดู
อุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไมมันต้นแค่นี้อะ
นี่ อย่าคิมก็รอนะดิมันยังโตขึ้นเรื่อยมันยังเด็กอยู่คิมก็กดตรงต้นไม้มาดิมันยังมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่เนี่ยเปอร์เซ็นต์10อะมันกดเห็นไหมเปอร์เซ็นต์มันขึ้นเนี่ย
10แต่ปกติมันไม่ได้เล็กขนาดปกติมันใหญ่ฉันปลูกได้ใหญ่กว่านี้อีก
คิมไม่เคยเล่นมาปลูกผักอะ
โทเมโท
คิมเพิ่งมาจะมาเล่นเนี่ย แล้วใน roblox ที่คิมบอกว่าคิมต้องลบอะในนั้นชื่ออะไรอะ เอาชื่อน้อยๆนะชื่อยาวๆไม่ชอบ โคโคนัทติกิโตกิโต
เฮ้ย
นานานี นานานานี นานีนา
แล้วก็เทสดันลงไปเหรอ
นานานานี นานีนา อามาอามาเป็น
อุ้ยเอาโตแล้วทำไมมันต้น
จะ มันลงสูตรสกอตเทปเซตติดของ
ถ้า ไอ้ต้นเนี้ยมันปีนยากถ้าอยากให้มันปีนง่ายต้อง มีต้นแบมบูอยู่ข้างๆเพราะว่าต้นแบมบูมันปีนได้เลย
ดูนี่ดิ มันเขียวๆขึ้นแล้วว่ามันต้นแค่นี้
เดี๋ยวไปรดน้ำให้อีก
รถ
นี่พี่รดเยอะๆกว่าคิมอีก เห็นไหมรด ตาละเล่หรือตามาลี่มา
ทีละเลวอิทามารีมา
ตูดใหญ่ๆแต่ทำมาลี่มา ตูดใหญ่แต่ทำดีมาก
เธอจะ ซึ่งนะโอ้โห
พี่จะขุดของคิมทิ้ง <laughs> คนไม่ได้หรอก
เฮ้ยเธอโอ้โห อุ้ยพริกมีพริกทองด้วยแล้วก็มีพริกไอเนี่ยพริก
คิม มันใช่พริกเหรอ
อุ้ย พริกเรนโบว์โอ้โห37เนี่ย
ไหน
อุ้ยดูดิดูต้นมันดิ มันยืดออกมานี่เลยอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยว ปีนได้เลยเนี่ย
ปีนเข้าสวน
อุ้ยเดี๋ยวขายละขายละถ้ามีป้ายสีเขียวขึ้นแบบนี้แสดงว่า
อะไรอ่ะ
ร้านมันเปิดใหม่
ยูซีดอุ้ย
ร้านมันเปิดใหม่แล้ว
ร้านมีอะไรมั่ง
ร้านเข้าสต็อก เดี๋ยวซื้อแครอทไปหนึ่งพอ ไม่อยากปลูกเยอะอ้าวแครอทมันขายแบบไม่ดีเลยซื้อไปอันหนึ่งก็พอ
แล้วเมื่อไหร่มันจะขายพวกข้างล่างอ่ะ New stock แล้วมันไม่มีอะไรขายเลย โอ๊ย tomato ซื้อมาทำเพื่อ โอ้โหไม่ดีเลย
ไหน tomato
tomato มีมาทำเพื่อ
ก็ซื้อไว้แค่หนึ่งอันน่ะ
โอ้โหขายคือแบบ
ก็
คือเอาของมา
ขายได้ 25 บาทอ่ะ
คือเอาของมาคือมันไม่ดีเลยอุ้ยเธอ
มันสุ่มครีมมันไม่ได้ไม่ดีมันสุ่ม
มูน แล้ว moon blossom อ่ะมันสามารถเอาไปให้อุ๊ยเธอแต่ฉันอยากได้เธอมีตุ่นปะมีไหม
ตุ่นไม่มีต้องไปให้ต้องไปสวนพอว่าพอมันมีตุ่น
อุ้ยฉันอยากได้เม่นอ่ะ
จะเอาไหมล่ะ
เอาดิ
แต่เม่นมันทำให้ ผลไม้ให้ต้นที่แหลมๆโตไวนะแต่ว่าของคิมยังไม่มีอ่ะอย่าเพิ่งเอาไปเลย
อุ้ยเรานกกีวีอ่ะฉันอยากรู้อ่ะ
ไหนนกกีวี
อยากได้นกกีวีอ่ะ
มันไม่ใช่นกกีวี
มันคือนกอะไร
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็น ท่าน มันเป็นแบบนกแบบตามชายแดงอะ นกเดินเนินอะ
ฉันจะดูหน่อยว่ามันมีความ สามารถอะไรมั่ง
พี่เก็บอะไรไปเนี่ยกล้วยเหรอ นานานาดี
อุ้ยฉันอยากได้นกคีฉันอยากได้นกตัวนี้อ่ะ
คิงก็ต้องไปทำอีเวนต์ของตัวเอง
แล้วกวางได้ปะกวางอ่ะ
กวางเหรอกวางได้อยู่กวางก็กาก
เอามาดิเอามาเลยแล้วตอนนี้ฉันไม่มีอะไรเลยเอ้ยเว้ยแล้วตอนนี้อ่ะฝนตกหรืออะไรวะ
คิมเป็นไรต้องตื่นตระหนกอ่ะ
ฝนตกไปซื้อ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 ไม่ใช่ไม่ใช่เราไปค่ะอีแกเราไปค่ะอีแก
คิมมันไม่มีอะไรเลยของมันยังไม่เข้าสต็อกเลย เห็นไหมของมันยังไม่เข้าสต็อกเลยซื้อเพื่อ
ซื้อแครอทมาแครอทมาให้หมดเลย
ฝนตกไม่เห็นมีอะไรเลย
ไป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  ไปไปอุ้ยเธอ
ฟ้าผ่า อะไร
ต้นมะพร้าวฉันจะโตแล้ว แป๊บเดียวจะโตแล้ว
แต่ลดน้ำให้อีก
ลดอีกละ
ตึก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  ตึกตึกตึก
เท่าไหร่แล้ววะ20เอง อุ้ยมันสูงแค่เนี้ย
คิมมีตังกี่บาทอะ
1.5 ล้าน
อุ้ยซื้อไข่เองแล้ว มาสตอกเกอร์คือสิกิกิกิ กิกิกิ กิ กิ กิ
ซื้อเลย
กิ
ซื้ออีกได้ปะ
ฮะ
เอาสองอันเลยได้ปะ
ตามใจเลยเพราะว่าพี่ อันนั้นของคิมไม่ใช่หรอคิมก็ซื้อเองดิ
มาสุ่มกันกี่นาทีอะ กี่นาที
ถ้าไข่สีขาวก็
9 นาที
10 นาที ไข่สีขาว10 นาที
10 นาทีแล้วมั
และสแตมป์ใหม่ก็
น ฉันไปขายก่อนสตรอเบอรี่
โอ้โหต้นองุ่นของพี่มีตั้ง3 ต้นแล้วพี่ขึ้นไปอยู่ในต้นมูนบลอสโซก่อนจะได้เอาไปเก็บนู่นเก็บนี่ เก็บพวกต้น
ใครมีสีส้มอยู่นี่อ่ะ
มูนบลอสโซ
มีซองที่จะใส่ให้
300เอง
พี่ก็
ไปที่สวน อะไรอะ3 2 1คืออะไรอะ
ไม่ใช่ถ้าอันนั้นมันเป็นเมล็ดมันเป็นเมล็ดที่มันหล่นออกมา
กระเป๋า เออกระเป๋าต้องใส่ไม่ใส่กล่องใส่ถุง ใส่
ถ้ามันถึง
ถุงใส่นี้เลย
อุ้ย
พับได้นะ
ถ้าเวลามันหมดแล้วมันจะหายไป
เฮ้ย
ไหนมีต้นมูนบาโซในต้องถามราคาหนึ่งดีว่าเท่าไหร่
สามลูกอะ
ไม่ถามแล้วขายไปเลย อุ้ย800,000
อุ้ยฉันขอหน่อยมูลมาซ้ำเอามา
มันยังไม่ขึ้นเลยเอาทำไมเรา ยังไม่ขึ้นเลย
โอ้ยแล้วอันนี้ทำไมแก้วมังกรมันเก็บไม่ได้อะเธอ
มันยังไม่โตมันยังไม่โตสุดแล้วเปล่าถ้ามันโตสุดมันถึงจะ
อันนี้ของใครเนี่ย
เก็บ ใครไม่รู้ เนี่ย
ไม่มีคน
เออไม่มีคน
แต่อันนี้คือดูดิ
อ๋อ อ๋อมันลากยาวอ๋อ
หมันไส้มันว่ะ
ทำไมอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยซีดใหม่ซีดใหม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ซีดกูจะซื้อคิดค่ะ มีอะไรมาใหม่
ไม่มีเลย มีแค่ต้นหมากล้วยคิมเอา mango ไปไหม
มังโก้ไหน
มาบ้านพี่
มันไม่มีต้นอะไรเลยอะ
คิมกดมาตรงร้านค้าสีแดงก็ได้มาเอ้ยนี่ไงเจอคิมละ คิมเอาไป คิม
มะม่วงอ๋อม่วงมา
อยากกระโดดดีกระโดดก็เอาไม่ได้เวลาคนอื่นจะให้ของอยากกระโดดถ้า
แมงกู เอาไป sell ไป sell
ให้ของคนอื่นมันจะให้ไม่ได้
sell ไป sell ไป sell
น้ำใครที่มี
sell เร็วเร็วเร็ว
พิมพ์มา
อุ้ย9,000
9,000อย่างน้อยเลย
อุ้ย
พิมพ์ยันแบบแล้ว
ซื้อไปแล้ว
แต่พี่เดี๋ยว
อุ้ยแป๊บนึงนะ
คุยกับเอ๋ยอ่ะ
กี่นาที
เอา เอา
อีก7 นาที
ที่คุยกับเอ๋ยว่ามันเกี่ยวกับตัว
เธอแล้ว skip กี่
เอาถั่วเขียวไหม
skip เท่าไหร่อ่ะ
ไซส์แต่ละตัว
คิมเอาถั่วเขียวไหม
โอ้โห49ตัวเขียวเอา
แต่ไม่
มาตรงร้านไข่มาตรงร้านไข่
ไม่ต้องก็ได้
แล้วแจ้งเขาอย่างอันนี้
เอาไปตรงนี้ไหนอะอ๋อนี่
ไม่ใช่
ไปทำไมไกลขนาดนั้นเลย
เพราะเอ้ยวันนี้ส่ง
เอามาเยอะๆเลยเอามาหมดเลย
เอามีแค่สองมันขึ้นมาแค่สองเอง มีแค่นี้ได้ไหมมันขึ้นมาแค่สองต้น
ได้ new stock อีก3 นาทีเดี๋ยวตอนนี้ฉันจะอุ๊ยของใครไม่รู้อะ ดูดิ
โอ้ย ถามราคาได้นะ เดี๋ยวพี่เก็บเห็ดเรืองแสงก่อน
ฉันรู้ อุ๊ย
ที่เขาไม่ได้วงไว้ว่าตัว
50,000
ที่หนูวงไว้ให้ดูอะ
น้อยจัง พี่ว่าน้อยนะ
เพราะว่าตัวอื่นวงมาหมดเลยว่าเป็นตัว
5 ล้านอะประมาณใกล้ๆละ ใกล้ๆ5 ล้าน
ไม่น่าใช่5 ล้านเมื่อกี้คิดว่า50,000
วิแล้วกดที่เซลทำเพื่อ วินี่ไงเก็บมาก่อนเก็บมาก่อน มันเก็บไม่ได้อะ
ฝนตกอีกแล้วไม่ชอบให้ฝนตกเลย
ว่ามันเก็บไม่ได้อีกแล้วว่าเนี่ย ต้นเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่มี
ชอบฝนตกนะอุ๊ยไข่เราได้เจริญเติบโตเร็วๆ
อุ้ยเดี๋ยว ขายลองรดน้ำมาดิ
เร็วๆนิว เร็วๆไข่อะเร็วๆโอ้โหไม่ซื้อ
โอ้โห พี่อยากได้แมงปออ่ะ
ที่วงไว้เนี่ยคือตัว
หางสายดุกดิกดุกดิก
เป็นเพราะว่า
เธอแต่ว่าไอที่มันมี เนี่ยแต่ไอที่มันมีไอเนี้ย มันถ้า มันมีโอกาสเยอะเลยนะถ้ามันมีโอกาสน้อยมาก
อันนี้พี่รู้แล้ว
มันจะมาขึ้นอยู่ตรงนี้
อันนี้พี่รู้แล้วว่าพี่เคยเห็นคลิปหนึ่งที่เขาบอกว่ามันมีโอกาสน้อยมากที่แบบมันจะขึ้นมาได้อะไข่พวกเนี้ยไข่แมงปออะไข่ขี้แมงปอ
เร็ว1 นาทีเร็ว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 ฉันไปซื้อโอ้ยฉันไปแป๊บนึงนะซื้ออะไรดี
ซื้อด้วย ซื้อสายล่อฟ้าก็ได้
ไม่เขาเห็นแล้วแต่อันนี้
ซื้อสายล่อฟ้าไปดีกว่า
เร็ว
เอาสายล่อฟ้าหมดสต็อก แต่ยังมีอยู่เลย
อุ้ย อุ้ยเธอ20 ล้านเนี่ย
อะไรเหรอ20 ล้าน
ไขควงคืออะไรอ่ะ
ไขควง มันทำได้เอาไว้ตอนที่แบบเราไม่อยากเดินมาร้านเอสีเขียวน่ะเราก็กดตรงที่ไขควงแล้วมันจะว้ามาให้คิมอยากซื้อเลยมันไร้ประโยชน์มาก
แล้วซื้อปัวโรน้ำอีกว่า
มีอย่างอื่นไหม
ไม่เอาดีกว่า
ถ้า ถ้าเราอยู่ไกลๆอ่ะถ้าแบบสวนเราอยู่ไกลๆเราจะเดินไปร้านเราเดินไปเองดีกว่า ไม่ต้องเดินไปหรอก
ฝนตก
ฝนตก
เร็วๆสิใครเร็วๆ ฉันกลับไปที่สวนฉันก่อนฉันจะไปเก็บแก้วมังกร แก้วมังกูลเก็บยังไม่ได้เหรอ
ฮะ ตะกี้คิดว่าแก้วมังกูล
<laughs> ใช่ใช่ใช่ฉันจะพูดอย่างนี้แหละ
แก้วมังกูล
แก้วมังลุงตู่
มังลุงตุดใหญ่
มังลุง ลุงเม้ง
ใครวะลุงเมง
วิวิจะเปิดได้หรือยัง อีก4 นาทีเร็วมาก นิวสต็อกยัง
พี่จะไปขุด
ว้าว 35 34 33 32 31 30 29 28 27 26 25 24
นี่ เนี่ย ไหนเหลือ quest อะไรบ้างที่ให้ทำ
23 22 21 20 19 19 18
เอ้ยไม่ใช่
17 16 15
อุ้ย
โบโกติโล
อยากได้ไข่อันเนี้ย กว่าจะได้เอ้ยเดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตอนนี้ได้แล้ว
อุ้ยเดี๋ยวตอนมืด อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยร้านขายอุ้ย ร้านอุ้ยเดี๋ยวเอ้ยซื้อไข่ซื้อไข่
1.5 ล้านอุ้ย
อุ้ยเดี๋ยวแบม
อุ้ยร้านมาขายไป ไปซื้อไข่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 
เฮ้ยเอ้ย จะกินอะไร คิมซื้อไม่คิมตังไม่พอหรอกวาย
โอ้ย
สมหน้าตังไม่พอตังไม่พอ
อุ้ยบานาน่ากี่โอ้โห200 ล้าน
นี่บานาน่าเหรอเนี่ย
นกกีวีแล้วก็มีอันนี้
เอานี่คือบานาน่าพี่ซื้อมาเนี่ย
อะไรตังไม่พอ วิอาจจะติดมูลิสกลับไปที่บ้านติดมูลิสบ้างไหม มูลิสมูลิสมูลิส
มันไม่ใช่มูลมัน เดี๋ยวพี่เอาวางไข่ก่อน กินเป็นไรต้องกรีด
มูลิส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 อยู่ไหน
ทุกคนครับเมื่อก่อนคิมมันชอบเป็นตุ๊ดครับเนี่ย
ทุกคนเราขอตัวลากันไปก่อนนะบ๊ายบายอุ๊ยวัวใครตัวใหญ่มาก